นเทรดเก็งกำไร WIK ครับ WIK นะครับ วันนี้ปิดไม่สวยครับ แท่งมีไส้ด้านบนยาวแสดงว่าซับแรงขายไปนะครับ แต่ volume ดีนะ เกือบเกือบ 10 ล้านนะครับ ปิดบาท 64 นะครับ แนวรับแรกบาท 55 แนวรับหลังพิงฝาบาท 48 ใช้ 2 ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุดบาท 55 หลุดบาท 48 ต้องออกนะครับ แนวต้านแรกบาท 83 แนวต้านครึ่งแท่งเนี่ยประมาณค่ากลางเลยก็คือประมาณ1บาท71 ตังค์เป็นเส้น 200 วันพอดีนะครับ ถ้าพรุ่งนี้มี volume support ต่อเนื่อง คุณสังเกตได้ว่า volume เกือบเกือบ 10 ล้านเนี่ย ไม่ได้มีมานานมากแล้ว หลายเดือนมากๆแล้วนะครับ วันนี้มี volume โผล่มาเกือบเกือบ 10 ล้านเนี่ยมันเป็นการจุดพลุนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าพรุ่งนี้มี volume support ต่อเนื่องได้ วันนี้ปิดบาท 64 พรุ่ง